สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาย่างตลาดค่ะ แต่ว่า
นะครับเพลง
พา หลานน้อย มาย่างในสวนค่ะพี่น้องค่ะ
เอ๊ะบ้าเพลงมาจากไหนอ่ะ
เพลงอยู่ในคาเฟ่ค่ะลูก วู้ตลาดอยู่พุ่นค่ะพี่น้องค่ะ
ที่ไหนคาเฟ่ไหนอ่ะ
ที่นี่จะเป็นตลาดที่ ปลอดสารนะคะ พี่น้องค่ะ
เอ๊ะเพลงอยู่ ทุ่งหญ้าไหนอ่ะเพลง
เป็นตลาดปลอดสารค่ะ
เอ๊ะ ถ้าทำเพลงอยู่ที่ทุ่งหญ้าไหน
นี่ไงอยู่ในคาเฟ่นี่ไง เดี๋ยวพาไปดูลูก เดี๋ยวป้าพาไปดู
ทำไมไม่เห็นเพลงล่ะ
นี่ไงเสียงเพลง ที่นี่ก็จะมีคาเฟ่ด้วยนะคะ มีแบบครบวงจร
เอ๊ะ
มีที่พักแล้วก็มีตลาดนะคะพี่น้องค่ะ
เพลง ไหนอ่ะ
ตึ้งตึ้งตึ้ง สวยงามค่ะ ธรรมชาติสวยงามมากเลย
เอ๊ะ มีใครอยู่ที่ไหน พ่อมันแอบอยู่ไหนอ่ะ
เพราะไหมเพลงเพราะไหมลูก เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ สดชื่นแจ่มใส สวยมาก
ก็ครับตรงนั้นมีน้ำพุ
ใช่ เราไปดูฝั่งนู้น เราต้องไปฝั่งนู้น ทางนี้เราไปไม่ได้ เราต้องเดินไปฝั่งนู้น ค่ะ จะพาไปดูธรรมชาติด้วยกัน
วันนี้ใครมี ไม่แต่น้ำพุทีเดียว
สวยไหมคะพี่น้องคะ สวนนี้จะอยู่ที่สามพรานค่ะ นะคะ เป็นสวนสามพรานนะคะพี่น้อง
ไม่อยากไปดู
ร่มรื่นมากค่ะ
ไม่อยากไปดูมัน
ที่นี่ปลอดสารทุกอย่างค่ะพี่น้อง
ต่อแบบถามว่าจบเท่าไหร่ด้วยนะ
เดี๋ยว เป็นน้ำพุ
ร้านหน่อยก็อยากเบิ่งน้ำพุจะพาไปเบิ่งน้ำพุ ดูสิ ค่ะ เพิ่นอยากเบิ่งน้ำพุว่าซั่น อันนี้เป็นบ้านสมัยโบราณค่ะพี่น้องค่ะ ก็บ่มีความรู้ปานใดค่ะเรื่องบ้าน ก็เป็นเฮ็ดแบบสมัยโบราณ ฝาบ้านก็ทำด้วยใบจากนะคะ แม้กระทั่งหลังคานะคะ เนี่ยค่ะ เสานี้ก็ตอก ไม่ได้ตอกตะปูค่ะ ทำแบบสมัยโบราณเลยค่ะพี่น้องค่ะ นิรินทร์ก็จะบ่มีความรู้เรื่องการเฮ็ดบ้านปานใดค่ะพี่น้องค่ะ ร่มรื่นมากค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้เด้อค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้นิรินทร์ให้เด้อค่ะ กำลังหัดเฮ็ดใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ กำลังหัดถ่ายคลิปนะคะ มื้อนี้ก็ไปก่อนค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขกายสุขใจนะคะ บ๊ายบายค่ะ